สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกองกำลังผสม บุกจู่โจมตรวจค้นเรือนจำพร้อมแถลงผลการปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้น เบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาค่ะ ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์ หน้าที่ทำการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวกองกำลังผสมร่วมปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมแถลงผลการปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้น โดยมีนายอรรถสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายสุกิจเหลืองสกุลไทยปลัดจังหวัดศรีสะเกษพันตรีภูมิพิพัฒน์อินจำปา รองเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม พันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิชกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกอัครพลรัศมี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษคณะเจ้าหน้าที่กองกำลังผสมทั้งจากฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองฝ่ายท้องที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษและฝ่ายราชทัณฑ์เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ นายอรรถสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่า ตามนโยบายรัฐบาลได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางโดยในเรื่องของการป้องกันปราบปรามฟื้นฟูต้องแก้ปัญหาอย่างเป็นองค์รวมและมีการดำเนินงานอย่างบูรณาการประสานสอดคล้องกันของทุกหน่วยงานในทุกมาตรการและจังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดนโยบายเน้นการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และที่สำคัญคือการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในเรือนจำการมีมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดและการจำหน่ายยาเสพติดในเรือนจำตัดช่องทางการติดต่อซื้อขายและการลักลอบนำยาเสพติดตลอดจนสิ่งของต้องห้ามเข้ามาภายในเรือนจำนั้นเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษได้มีการปฏิบัติการด้านการข่าว การเฝ้าระวังและดำเนินการจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด เพื่อเป็นการหยุดยั้งกลุ่มขบวนการ และเครือข่ายที่จะใช้เรือนจำเป็นฐานในการกระทำผิด เพื่อเป็นการป้องปรามและปราบปรามการกระทำผิดวินัยของผู้ต้องขังในเรือนจำ เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษมีจำนวนผู้ต้องขังชายจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผู้ต้องขังหญิงจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก คน โดยการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ได้สนธิกำลังจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ นาย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม จำนวน ยี่สิบสอง นาย ฝ่ายปกครอง ฝ่ายท้องที่ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษจำนวน สามสิบ นาย ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษ หก นาย ฝ่ายราชทัณฑ์จำนวน หนึ่งร้อย นาย รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบหก นาย ซึ่งการตรวจค้นในวันนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย หรือสิ่งต้องห้ามตามที่ทางเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษเข้มงวดมาโดยตลอด และผลการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะผู้ต้องขังชาย ก็ไม่พบสารเสพติดเช่นเดียวกัน นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า มาตรการในการป้องกันของจังหวัดศรีสะเกษก็คือ การที่จะไม่ให้มีกลุ่มต่างๆ ที่มีความเสี่ยงมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นชุมชน โรงเรียน และสถานประกอบการ เราก็มีมาตรการในการดูแลในทุกกลุ่ม ถ้าเป็นในส่วนของชุมชน หมู่บ้าน หน่วยงานของท้องที่ท้องถิ่นหรือทางอำเภอ ก็จะดูแลในเรื่องของชุมชนตัวเอง ในส่วนของโรงเรียนก็มีหน่วยงานสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ หรือหน่วยงานท้องถิ่นในการดูแล และในส่วนของสถานประกอบการก็จะอยู่ในส่วนของกระทรวงแรงงานในการดูแล และทุกหน่วยงานจังหวัดศรีสะเกษได้ขอความร่วมมือ โดยให้ทุกหน่วยงานเป็นหน่วยงานสีขาว ซึ่งก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ในแต่ละหน่วยงานเช่น หน่วยงานในจังหวัด อำเภอหรือท้องถิ่น จะมีการตรวจปัสสาวะเพื่อให้หน่วยงานเป็นสีขาว ไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หากพบผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เราก็จะมีมาตรการในการดูแลบำบัดฟื้นฟู ไม่ให้เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่ก็คือส่วนหนึ่งในเรื่องของมาตรการการป้องกันปัญหายาเสพติด และสำหรับผู้ที่ติดยาเสพติดแล้ว ทางจังหวัดศรีสะเกษยืนยันว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องและติดยาทุกคนสามารถที่จะได้รับการบำบัดรักษาได้ทุกคน เรามีการถอนยาโดยโรงพยาบาลและมินิธัญรักษ์ พอถอนยาเสร็จก็จะเข้าไปที่มินิธัญรักษ์ คือมาตรการในการดูแลของผู้ที่ถอนยาแล้ว เราก็จะส่งต่อไปสู่ในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดในระยะยาว และเรายังมีในส่วนของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ในการดูแลให้ผู้ที่ได้รับการถอนยาแล้ว ได้รับการดูแลบำบัดฟื้นฟูได้มีอาชีพ เราเรียกศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษเราขับเคลื่อนแล้วหนึ่งแห่ง คือศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมของอำเภอเมืองศรีสะเกษรับคนที่บำบัดรักษาแล้วแต่ยังไม่พร้อมกลับสู่สังคม ให้ได้เข้ามาฝึกอาชีพกับทางศูนย์ พร้อมแล้วถึงให้กลับไป ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดศรีสะเกษกำลังพยายามจะขยายให้ได้มากขึ้น โดยปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ให้ได้ แปด แห่ง และต่อไปเราวางเป้าหมายไว้ทุกอำเภอจะมีศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคม และทุกท้องถิ่นก็จะเป็นศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมให้ครบถ้วน และนี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งสำหรับผู้ติดยาเสพติด เพื่อป้องกันไม่ให้เขากลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ก็คือให้มีศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมครบทุกอำเภอของจังหวัด รวมถึงทุกท้องถิ่นในจังหวัด ตอนนี้ตามกฎหมายเรามีครบแล้ว แต่ทางปฏิบัติเราต้องทำให้เกิดผลให้ได้ และตอนนี้ก็มีอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้ว ต่อไปเราจะขยายเพิ่มอีก หกถึงเจ็ด อำเภอ รวมถึงจะขยายไปสู่ท้องถิ่นต่อไป เพื่อให้ผู้ที่ติดยาเสพติดสามารถรักษาตามขั้นตอนจนถอนยาได้ และมีร่างกายแข็งแรง จนสามารถประกอบอาชีพได้ จะได้ไม่หวนกลับมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปค่ะ